นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมกาญจนบุรีถึงผีดุสวัสดีค่ะวิจัย Channel Point View ค่ะวันนี้มาในโทนเสียงที่แปลกนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้จะมาคุยเรื่องเล่าทั่วไปกันค่ะแต่เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องผีและบอกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่ผีธรรมดาแต่เป็นผีที่กาญจนบุรีนั่นไงอยากจะเปิดคลิปแบบน่ากลัวน่ากลัวอยากจะเล่าเรื่องผีแต่มันก็อดติดตลกไม่ได้สักทีนะคะอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าใช่ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเป็นเรื่องผีนะคะทุกคนและไม่ใช่ผีธรรมดาแต่เป็นผีที่กาญจนบุรีนี่แหละถูกละโอเคกาญจนบุรีเอ้ยไม่ใช่กาญจนบุรีโอ้ลิ้นมันก็พันกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่แหละค่ะเอาว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผีที่กาญจนบุรีกันซึ่งแน่นอนว่าตลอดชีวิตของเราเนี่ยเราได้ยินเรื่องผีในไทยกันมาเยอะแยะแหละเดี๋ยวก็เรื่องผีที่นั่นที่นู่นที่นี่จังหวัดนั้นในโรงแรมนี้นู่นนี่นั่นแต่เชื่อไหมว่าในบรรดาจังหวัดทั้งหลายในไทยเนี่ยจังหวัดที่วิวได้ยินเรื่องบ่อยที่สุดก็คือกาญจนบุรีนี่แหละคำถามที่น่าสนใจก็เลยเป็นว่าแล้วทำไมกาญจนบุรีมันถึงผีดุกว่าจังหวัดอื่นจังหวัดอื่นแบบผีเขาสู้ไม่ได้หรอหรือว่ายังไงวันนี้วิวก็เลยไปพยายามเก็บรวบรวมเอาสาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้ว่าทำไมทำให้กาญจนบุรีผีดุกว่าจังหวัดอื่นเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ก่อนอื่นนะคะวิวต้องบอกทุกคนก่อนว่าวิวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้ที่มีสัมผัสทางวิญญาณหรืออะไรต่างๆที่สามารถ confirm บอกทุกคนได้นะว่ากาญจนบุรีเนี่ยผีดุที่สุดคือส่วนตัววิวอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไปกาญจนบุรีค่อนข้างบ่อยในสมัยเด็กๆแล้วก็ได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าเรื่องผีเกี่ยวกับกาญจนบุรีมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกที่ไปรับน้องมหาวิทยาลัยที่กาญจนบุรีแล้วไปนั่งอยู่ที่แพริมน้ำเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมานั่งแบบกงด้วยแป๊บๆนั่งไปนั่งมาอ้าวอันนี้ไม่ใช่เพื่อนเรานี่นะเพราะว่าไอ้คนที่อยู่ดีๆคิดว่าเป็นเพื่อนกันกงอยู่ด้วยกันเนี่ยก็หยิบไก่เป็นๆมากินซะอย่างนั้นหรืออย่างแบบว่าโรงแรมนั้นโรงแรมนี้ในกาญจนบุรีก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องอะไรกันอีกหลักฐานนึงก็เรื่องธี่หยดที่ทำออกมา2ภาคแล้วเนี่ยที่เป็นหนังเนี่ยนะก็มาจากกระทู้พันทิปที่เล่าเรื่องผีกาญจนบุรีเหมือนกันนะคะยังไม่พอถ้าใครเคยไปเข้าค่ายที่เขาชนไก่โอ้โหเรื่องเล่าเป็นล้านดังนั้นเนี่ยเอาจากสถิติที่คุณคุ้นหูก็รู้สึกเลยว่ากาญจนบุรีผีเยอะจริงส่วนจะเยอะที่สุดไหมวิวขออนุญาตไม่เป็นคน confirm นะเพราะว่าก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นอย่างไรก็ตามค่ะพอมันมีข้อสงสัยขึ้นมาในใจแล้วว่าวิวก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าก็มันก็จะต้องมีเหตุผลรองรับสิทำไมกาญจนบุรีมันถึงผีดุกว่าที่อื่นทำไมมันไม่ใช่จังหวัดนั้นทำไมไม่ใช่จังหวัดนี้วิวก็เลยคิดว่าอ่ะวิวคงหาเหตุผลเป๊ะๆมาให้ทุกคนฟังไม่ได้แต่สิ่งที่วิวทำได้ก็คือลองไปคุยสาเหตุดูค่ะว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างนะที่มันเป็นเหตุผลเหมาะเจาะที่จะทำให้จังหวัดเนี้ยมันผีดุกว่าจังหวัดชาวบ้านแล้ววิวก็สามารถไปรวบรวมมาได้แล้วรวมไปรวมมาเนี่ยนะวิวก็ได้สาเหตุมาอยู่ประมาณแบบ 2-3 สาเหตุด้วยกันที่สำคัญมันเป็นสาเหตุทางประวัติศาสตร์ด้วยค่ะวิวก็เลยคิดว่าเอาละเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้ละเริ่มจากสาเหตุแรกก่อนเลยนะทุกคนก็คือขนาดจังหวัดของกาญจนบุรีค่ะกาญจนบุรีเนี่ยนะคะถือว่าเป็นจังหวัดขนาดใหญ่มากในประเทศไทยเมื่อเทียบพื้นที่กับจังหวัดอื่นๆเนี่ยนี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของไทยนะคะรองจากนครราชสีมาแล้วก็เชียงใหม่ด้วยขนาดที่ใหญ่ของกาญจนบุรีเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่สมมติเราลองสมมติตั้งทฤษฎีเลยว่าประเทศไทยเราไม่สามารถมีผีอัดแน่นกันอยู่ใน พื้นที่หนึ่งได้เยอะเกินไปนะ สมมติให้มีผี 1 ตนต่อ 1 ตารางเมตร เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ทับที่กันแบ่งสัมปทานกันหลอกเนี่ยลองคิดดูกาญจนบุรีมันใหญ่กว่าชาวบ้านไงดังนั้นถ้านับตามจำนวนผีต่อตารางเมตรแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากาญจนบุรีเนี่ยน่าจะมีผีมากกว่าจังหวัดอื่นๆก็เพราะว่าความใหญ่โตของกาญจนบุรีนี่แหละแต่ใดๆก็ตามฟังเหตุผลนี้มันก็อาจจะยังไม่ค่อย make sense ไม่อย่างนั้นจังหวัดที่ผีเยอะที่สุดในไทยมันก็ควรจะเป็นเชียงใหม่หรือว่านครราชสีมาใช่ไหมคะดังนั้นเรา move ไปต่อที่เหตุผลที่ 2 ค่ะเหตุผลที่ 2 ที่ทำให้วิวคิดว่าเป็นไปได้เนี่ยนะก็เพราะว่าตัวกาญจนบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้เยอะค่ะคือที่เนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เขาเป็นป่าแล้วก็เป็นภูเขาแล้วคำว่าป่าเนี่ยมันไม่ใช่ป่าแบบป่าหย่อมๆอะไรนะแต่เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งถ้ามองในมุมนักอนุรักษ์ก็คืออุดมสมบูรณ์มากเป็นป่าที่แบบว่าธรรมชาติ fresh fresh สุดๆทิศตะวันตกก็ติดกับเมียนมามีแม่น้ำคงแม่น้ำแควโอ้โหธรรมชาติดีอย่างแรงพื้นดินก็อุดมสมบูรณ์เหมาะกับการเพาะปลูกแต่ในมุมของคนที่อยากเล่าเรื่องผีเนี่ยเรื่องผีกับเรื่องป่ามันเป็นเรื่องที่มาคู่กันอยู่แล้วค่ะคืออย่าลืมว่า setting ป่าเนี่ยนะเป็น setting ที่มีโอกาสทำให้แบบมีผีเยอะที่สุดเนื่องจากความเชื่อของไทยเรามันมีเรื่องผีปงผีป่ามีเรื่องอะไรต่างๆที่ความเชื่อในป่าเต็มไปหมดแบบคนเข้าไปในป่าแล้วออกไม่ได้เพราะว่าผีบางมีพวกเสือสมิงมีพวกอะไรคือมันมาคู่กันอยู่แล้วเนื่องจากพื้นที่ป่ามันมักจะมากับความตายค่ะคือคิดดูถ้าไม่นับเรื่องแบบอาการหาอาหารหรือหาน้ำหรือว่าการหลงป่าไหนจะสิงสาราสัตว์อีกอะไรอีกมันออกมายากเนี่ยนะในป่ามันก็เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอาจจะเป็นไข้ป่ามาลาเรียและอื่นๆซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีหนทางรักษาดังนั้นก็ไม่แปลกที่ในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมองว่าพื้นที่ป่าเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งความตายคือเข้าไปแล้วอ่ะโอกาสรอดออกมาเนี่ยยากนะคะแล้วพอมีคนไปตายในป่าเดี๋ยวมันก็จะมีความเชื่ออีกว่าไอ้เจ้าผีเนี่ยอยากจะมีคนไปอยู่ด้วยก็ต้องไปหลอกหลอนชาวบ้านที่เข้าไปให้ตายแล้วไปเป็นผีอยู่ด้วยกันหรือต้องการตัวตายตัวแทนแบบเฮ้ยฉันตายตรงนี้มานานแล้วเธอเข้ามาฉันต้องหลอกหลอนเธอเธอจะได้มาตายแทนฉันฉันจะได้จากไปนี่ยังไม่นับเรื่อง setting ของป่าเมืองไทยที่มันไม่ใช่แบบว่าป่าสนสวยงามเหมือนแบบว่าทางเขตอบอุ่นเขตหนาวอะไรนะคะแต่ป่าไทยอ่ะมันเป็นป่าดงดิบเป็นป่าดิบชื้นต้นไม้มันก็ต้นใหญ่โดยเฉพาะที่กาญจนบุรีเนี่ยมีต้นไม้ที่ต้นสูงๆใหญ่ๆเยอะเพราะดินมันอุดมสมบูรณ์อย่างต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีเยอะเลยที่กาญจนบุรีนะคือต้นหลาวชะโอนนะคะเป็นต้นไม้ทรงยาวชะลูดขึ้นไปต้นสูงๆเลยสูงขนาดที่ว่าพอมองไกลๆเนี่ยนะคนชอบลือกันเลยว่าเหมือนกับเปรตเนี่ยมาอยู่รวมตัวกันคือใครที่เคยดูหนังเรื่องห้าแพร่งอ่ะก็จะเห็นเลยว่าห้าแพร่งก็ถ่ายที่กาญจนบุรีนี่แหละเพราะว่า setting มันได้นะคะดังนั้นก็ไม่แปลกค่ะที่ด้วย setting ที่มันน่ากลัวและดูหลอนขนาดนี้คนจะเล่าลือเรื่องผีกันในกาญจนบุรีมากมายเต็มไปหมดนะคะเอาจริงๆนะทุกคนที่พูดมาเนี่ยวิวว่ามันก็ใช่แหละแต่จริงๆแล้วมันมีอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่น่าจะเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้กาญจนบุรีเนี่ยมีผีเยอะกว่าที่อื่นค่ะเพราะว่ามันมีอีเวนท์ที่ทำให้เกิดผีเต็มไปหมดไงเนื่องจากกาญจนบุรีเนี่ยนะคะเป็นเมืองที่เป็นสมรภูมิรบมาแทบจะตลอดประวัติศาสตร์ของตั้งแต่แบบก่อนความเป็นไทยเลยอะดังนั้นที่เนี่ยมีคนเสียชีวิตทับถมกันหลาย generation มากนะคะเวลาฟังเรื่องผีกาญจนบุรีสังเกตไหมว่ามันมีผีหลาย gen มากอะเดี๋ยวก็เล่าผีสมัยอยุธยาผีสมัยรัตนโกสินทร์ผีช่วงสงครามโลกผีโอ้ เยอะเต็มไปหมดนะเรามาไล่กันดูดีกว่าว่าที่บอกว่าเยอะเยอะขนาดไหนเริ่มตั้งแต่ประวัติต้นเมืองกาญจนบุรีเลยต้องบอกว่ากาญจนบุรีเป็นเมืองเก่านะคะเป็นเมืองที่ถ้าสมัยโบราณโบราณเลยก็มีคนอยู่มาตั้งแต่สมัยทวารวดีอะไรละแล้วถ้าเอาด้านชื่อเนี่ยกาญจนบุรีก็มีชื่อปรากฏขึ้นมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะคะแต่กาญจนบุรีเนี่ยมาสำคัญเอาจริงๆก็ในช่วงกรุงศรีอยุธยาค่ะเพราะว่ากาญจนบุรีเนี่ยนะคะอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้เลยว่ามันอยู่ติดเมียนมาดังนั้นสมัยก่อนก็ติดพม่านั่นแหละดังนั้นพูดง่ายๆนี่คือเมืองหน้าด่านในการทำสงครามนะคะซึ่งบริเวณที่เป็นจุดที่เขาชอบปะทะกันก็ทุ่งลาดหญ้าหรือไม่ก็แถวแถวเขาชนไก่ปัจจุบันนี่แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะกาญจนบุรีเป็นที่ตั้งของอะไรด่านเจดีย์สามองค์เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าพม่ายกทัพมาผ่านด่านเจดีย์สามองค์นี่แหละมันอยู่ที่กาญจนบุรีเวลาอยุธยาจะไปตีพม่าก็ผ่านด่านเจดีย์สามองค์เวลาพม่าจะมาตีอยุธยาก็ผ่านด่านเจดีย์สามองค์คือสมมติว่าพม่าจะยกทัพมาที่กรุงศรีอยุธยาต้องผ่านด่านเจดีย์สามองค์ใช่ปะดังนั้นบริเวณนี้ก็จะเป็นสมรภูมิแรกที่ต้องยึดให้ได้ก่อนคือมันไม่ใช่แบบยกเข้ามาแล้วก็ยกไปเลยมันต้องแบบยึดตรงนั้นให้ได้แล้วก็ค่อยๆยึดไปด่านเจดีย์สามองค์ก็เลยมักจะเป็นสมรภูมิแรกเสมอๆนะคะส่วนในช่วงเวลาไหนที่ฝั่งอยุธยาสามารถเอาชนะได้แบบเธอยึดเข้ามาไม่ได้ก็ต้องไล่ตามตีต่อไปก็ต้องเข้าผ่านด่านเจดีย์สามองค์ไปอีกดังนั้นตรงนี้คือสมรภูมิแบบสมรภูมิแล้วบริเวณด่านเจดีย์สามองค์เนี่ยไม่ใช่พื้นที่บริเวณเดียวของกาญจนบุรีที่มีสงครามเกิดขึ้นเยอะนะคะแต่ในกาญจนบุรีเนี่ยมันยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่ชื่อว่าบ้านหนองขาวอำเภอท่าม่วงซึ่งถ้าเราไปอ่านในประวัติศาสตร์เราไม่ได้ยินชื่อของบ้านหนองขาวหรอกเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกตรงนั้นว่าบ้านหนองขาวแต่ตรงบ้านหนองขาวเนี่ยมันมีหมู่บ้านอยู่2หมู่บ้านก็คือหมู่บ้านดงรังกับหมู่บ้านดอนกระเดือง2หมู่บ้านเนี่ยคือทางเดินผ่านเวลาเดินทัพเลยดังนั้นกรุงศรีอยุธยาหรือว่าพม่าจะตีกันทีไรก็ผ่านตรงนี้นี่แหละยิ่งช่วงแบบสงครามเสียกรุงนะโอ้โหบ้านหนองขาวนี่รับเต็มๆจนมันมีหลักฐานเลยว่าวัดแถวนั้นนะที่ชื่อว่าวัดใหญ่ดงรังหรือว่าวัดส้มใหญ่เนี่ยนะถูกเผาวอดไปเลยค่ะซึ่งวัดนี้ก็คือวัดเดียวกับที่พลายแก้วในขุนช้างขุนแผนเรียนนั่นแหละก็คือแถวเนี้ยเดี๋ยววัดก็โดนเผาบ้างบ้านก็โดนเผาบ้างคือวอดไปเป็นปกติเลยอะช่วงกรุงแตกก็คือชาวบ้านต้องหนีตายกันกระจัดกระจายหลังพระเจ้าตากกลับมาแบบกอบกู้กรุงแล้วอะพวกชาวบ้านถึงจะกลับมาอยู่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วคิดดูที่ที่มันเป็นสมรภูมิขนาดนี้คนตายจะเยอะขนาดไหนแล้วไม่ใช่ตายธรรมดาแบบป่วยตายไงตายแบบโดนฆ่าในสงครามโดนฆ่าตอนอะดรีนาลีนพุ่งโอ้โหตามความเชื่อคนไทยเราชัดเลยตายโหงจ้าคือความเชื่อเรื่องผีของคนไทยเราอะเราจะพูดถึงวินาทีตอนตายใช่ปะว่าถ้าตายไม่ดีบางทีจิตไม่รู้ตัวว่าตายไปแล้วก็จะวนเวียนอยู่ตรงนั้นหรือบางทีตกใจหรือแค้นหรืออะไรก็อยู่ตรงนั้นนี่แหละโอ้โหเต็มๆเลยนะคะบริเวณกาญจนบุรีเต็มไปด้วยคนที่ตายแบบนี้เอาแค่อยุธยาก็เข้มข้นแล้วนะข้ามมากรุงรัตนโกสินทร์ถามว่ามีอีกไหมมีอีกจ้ะเพราะว่าข้ามมากรุงรัตนโกสินทร์แค่ไม่กี่ปีผ่านมาแป๊บเดียวเหมือนที่วิวเพิ่งเล่าไปอ่ะเกิดอะไรขึ้นสงครามเก้าทัพเข้าค่ะแล้วหนึ่งในเก้าทัพเดินทางผ่านที่ไหนก็กาญจนบุรีนี่แหละเดินทางผ่านด่านเจดีย์สามองค์แล้วตรงเนี้ยเป็นกองทัพใหญ่ด้วยคือพม่าส่งกองทัพใหญ่มาก็ส่งมาตรงกาญจนบุรีฝั่งสยามส่งคนไปสู้ก็ส่งไปกาญจนบุรีส่งไปแบบ 30,000 คนเงี้ยดังนั้นสมรภูมิลาดหญ้าสมรภูมิท่าดินแดงที่วิวเล่าว่าเราไปแบบว่าต่อสู้ปกป้องบ้านเมืองยังไงบ้างก็คือเกิดขึ้นที่กาญจนบุรีดังนั้นกลยุทธ์ที่วิวเล่าไปว่าสยามใช้วิธีตัดเสบียงนู่นนี่นั่นทำให้ทหารพม่าอดตายรอบฆ่าอะไรก็อยู่ตรงลาดหญ้าอยู่ตรงท่าดินแดงอยู่ช่องเขาตรงกาญจนบุรีนั่นแหละคิดดูว่าจะมีทหารตายตรงนั้นเยอะขนาดไหนอ่ะหลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยแต่มันนานแล้วนะมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ผ่านมาก็เป็นร้อยปีแล้วผีส่วนใหญ่ที่กาญจนบุรียุคนั้นอาจจะไปเกิดหมดแล้วก็ได้อาจจะเหลืออยู่แค่แบบไม่กี่ตัวไม่กี่ตนน่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าวิวก็ต้องบอกทุกคนว่าใช่ค่ะหลังจากนั้นน่ะกาญจนบุรีก็อาจจะไม่ได้มีการรบกันยาวๆมาเลยตลอดรัตนโกสินทร์ตอนต้นตอนกลางอะไรแต่พอมาช่วงสงครามโลกครั้งที่2เอาอีกแล้วเรื่องเกิดกับกาญจนบุรีอีกแล้วเพราะว่าในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันเป็นตอนที่รัฐบาลไทยอนุญาตให้ญี่ปุ่นเข้ามาสร้างฐานทัพในไทยถามว่าญี่ปุ่นเลือกที่ไหนจ๊ะแน่นอนว่าเราดูโกโบริอังสุมารินกันมาขนาดนี้เราต้องรู้แล้วแหละว่าเขาไปสร้างสะพานกันที่กาญจนบุรีค่ะเพราะว่าเขาต้องการสร้างทางรถไฟไปที่พม่าไงเนื่องจากพม่าเป็นอาณานิคมอังกฤษเขาต้องการจะไปตีตรงนั้นเขาจะไปสร้างที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่กาญจนบุรีประเด็นก็คือเอาแค่ชื่อทางรถไฟสายมรณะแค่ฟังแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าผีดุแน่ๆนะถามว่าทำไมมันถึงมรณะแบบนั้นก็เพราะว่าตอนญี่ปุ่นมาสร้างอ่ะเขาใช้วิธีเกณฑ์พวกฝั่งสัมพันธมิตรทั้งหลายที่เขาจับมาได้พวกเชลยอ่ะมาแล้วก็บังคับให้ไปสร้างทางรถไฟแล้วจำข้อแรกที่วิวพูดได้ไหมว่ากาญจนบุรีเป็นป่ามีไข้ป่ามีอะไรเต็มไปหมดอากาศก็ร้อนสลับกับฝนตกและไอ้คนที่มานี่โอ้โหบางทีเป็นฝรั่งเป็นอะไรอย่างงี้จะไปรอดได้ยังไงใช่ไหมแล้วรู้ไหมว่าเขาเกณฑ์คนมาเยอะขนาดไหนเอาแค่เชลยฝั่งสัมพันธมิตรอังกฤษออสเตรเลียอเมริกันฮอลันดานิวซีแลนด์เอาแค่เนี้ยประมาณนี้นะก็เกณฑ์ไปแล้วทั้งหมด 61,700 คนนี่ยังไม่นับกรรมกรชาวจีนชาวยวนชาวชวามาลายูพม่าแล้วก็อินเดียที่เขาเกณฑ์มาอีกดังนั้นนึกสภาพเชลยที่มาเจอสภาพอากาศแบบนี้มาเจอป่าแบบนี้แล้วยังต้องทำงานหนักไม่ได้หลับไม่ได้นอนอาหารการกินก็ไม่ได้ดีเพราะเป็นเชลยใครเขาจะให้กินดีๆทำงานไปทำงานมาก็โอ้โหผอมร่างกายทรุดโทรมแล้วยังไปเจอโรคระบาดซ้ำไปอีกเพราะตอนนั้นมีอหิวาระบาดดังนั้นบริเวณทางรถไฟสายนี้ก็เลยมีคนสังเวยชีวิตไปเยอะมากๆเอาที่เขาประเมินกันนะเขาก็ประเมินว่ามีหลายหมื่นคนเลยนะคะถึงขนาดที่ว่าทุกวันนี้ถ้าเราไปที่กาญจนบุรีเราจะเห็นสุสานของแบบชาวต่างชาติที่บางคนเขายังบินมาแบบวางดอกไม้ให้ญาติเขาจากต่างประเทศกันอยู่เลยอะคือมันเยอะถึงขนาดที่เขาลือกันว่าทางรถไฟอะปกติเรานึกภาพทางรถไฟออกใช่ไหมมันต้องมีไม้หมอนกั้นเขาบอกว่า1ไม้หมอนอะเท่ากับ1ศพอะนับง่ายๆแล้วเรื่องทางรถไฟสายมรณะนี่ก็เป็นเรื่องนึงที่โอ้โหบอกเลยว่าคนเล่าลือกันเยอะมากว่าผีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแควที่คนก็จะเล่ากันว่าดึกๆเนี่ยนะไปผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยถึงช่วงกลางสะพานปุ๊บได้ยินเสียงกรีดร้องบ้างเสียงร้องไห้บ้างเสียงคนโดนทรมานเพราะความเจ็บปวดก็คือเกิดขึ้นบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควบริเวณทางรถไฟสายมรณะนั่นแหละซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ตัวทางรถไฟไม่ใช่แค่ตัวสะพานแต่ตัวสุสานที่วิวเล่าถึงอะไม่ว่าจะเป็นสุสานทหารพันธมิตรดอนรักหรือว่าสุสานทหารสัมพันธมิตรเขาปูนทั้งสองที่ก็มีเรื่องเล่าที่แบบว่าคนหัวลุกเช่นเดียวกันอันนี้คือแค่ฝั่งพันธมิตรนะไม่รวมกับฝั่งทหารญี่ปุ่นทั้งหลายที่ก็มาตั้งแคมป์ตั้งอะไรที่นี่แล้วมันก็ไปมีเรื่องเล่าลือกันอีกว่าตอนที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามเนี่ยเขาก็ต้องถอนตัวแล้วก็กลับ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 กันไปใช่ไหมมันมีคนลือกันว่า ทหารญี่ปุ่นอาจจะทิ้งสมบัติอะไรอะเอาไว้ในกาญจนบุรีอีกแล้วแน่นอนว่าพอมีสมบัติก็ต้องมีวิญญาณเฝ้าสมบัติไปอีกใครที่ไปเจออะไรแปลกๆก็อาจจะเป็นแบบว่าทหารญี่ปุ่นที่เฝ้าสมบัติของตัวเองอะไรนะคะซึ่งสภาพกลุ่มหลังที่มีคนเล่ากันก็คือมาแบบหน้าเละเลยอะไรเลยก็คือห่วงสมบัติว่างั้นเถอะเอาว่าอีเวนต์เหล่านี้ก็เป็นอีเวนต์พิเศษที่เกิดขึ้นในกาญจนบุรีแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กาญจนบุรีเนี่ยกลายเป็นดินแดนที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเนี่ยอยู่เต็มไปหมดนะคะที่เราเล่าแค่เรื่องพิเศษพิเศษนะไม่นับเรื่องราว basic basic ที่จังหวัดอื่นก็มีเช่นมีซ่องโสเภณีเก่ามีเสียงกรีดร้องออกมามีถ้ำที่พระธุดงค์เข้าไปแล้วได้ยินเสียงแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเอาว่าทั้งหมดเนี้ยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่มาที่ไปที่มันมี story มีเรื่องราวให้คนสามารถจับไปเล่าเป็นเรื่องผีได้มากกว่าจังหวัดอื่นกาญจนบุรีก็เลยมีผีเยอะมากกว่าจังหวัดอื่นนั่นเองค่ะว่าแต่มีใครเคยได้ยินเรื่องผีเกี่ยวกับกาญจนบุรีไหมคะลองมาคอมเมนต์เล่ากันด้านล่างดีกว่าเราจะได้มาแชร์กันว่าเคยได้ยินได้ฟังมาแบบไหนมีผี generation ไหนอีกที่เราไม่ได้เล่าถึงกันค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงทุกคนวิวเคยไปเข้าค่ายที่กาญจนบุรีแล้วก็ไปนอนแพบอกเลยว่าไม่ได้นอนทั้งคืนเลยแบบ น่ากลัวมากแต่ไม่ใช่ผีนะตอนนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอยู่บนแพแล้วมันมีบางสิ่งหนีน้ำขึ้นมาบนแพแล้วมันก็วิ่งอยู่บนแพแล้วเราก็อยู่บนแพแล้วเราก็หนีไปไหนไม่ได้สิ่งนั้นคือน้องปีเตอร์ค่ะโอ้โหหนักกว่าผีอีกไม่รู้ว่าเจอผีในแพหรือว่าเจอปีเตอร์ในแพอันไหนทรมานกว่ากันเจอผีสวดอาจจะไล่ไปได้เพราะว่าผีมีที่ไปแต่เจอปีเตอร์บนแพเนี่ยแล้วเป็นคนไม่ฆ่าโอ้โห บอกเลยว่าน้องก็ไม่มีที่ไปเราก็ไม่มีที่ไปเล่นซ่อนแอบกันทั้งคืนนะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ